ยิ้ม ฮัลโหลครับพ่อ
นั่นใครอ่ะ
ผมเป็นเพื่อนยิ้มอะครับ พอดียิ้มเมามากก็เลยหลับไปครับ ผมกำลังไปส่งยิ้มที่คอนโด แค่นี้ก่อนนะครับผมขับรถอยู่ ยิ้ม ยิ้ม ถึงแล้ว
นี่โดพายิ้มมาที่ไหนอ่ะ
ก็คอนโดยิ้มไง
ไม่เอาอ่ะยิ้มไม่อยากกลับคอนโดอ่ะยิ้มไม่อยากอยู่คนเดียว
มา เดี๋ยวเราช่วยพาคุณน้อง ระวังนะ
เราไปบ้านโดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้บ้านโดคนอยู่เยอะ
อืมเราจะแอบเข้าไปแบบเบาที่สุดเลยแบบจุ๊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 อย่าง
ไม่
ยิ้ม
นี้เลย
ได้
มานี่
นี่ คุณลุงพยุงยิ้มไหวอะครับ
มันจะมากไปแล้วนะ
ผมก็แค่กลัวว่าคุณลุงจะพยุงไม่ไหวอะครับ
ใครเป็นลุงแก มึงไปเลยไป
พ่อใจเย็นๆก่อนได้ไหมคะนี่มันเพื่อนยิ้มค่ะ
ยิ้มกลับมากับผู้ชาย ใจพ่อใจเย็นเหรอ ถ้าพ่อยังไม่กลับมาตอนนี้ไม่พาขึ้นห้องไปแล้วเหรอ
พ่อคะ ยิ้มไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
นี่เมียกู จงรู้ไว้ด้วย อย่ามายุ่งนะ ไม่งั้นมึงโดนแน่ ไป
โอ๊ยโอ๊ยพ่อเจ็บยิ้มเจ็บ โอ๊ย
ฮัลโหล ว่าไงซีน ฉันเพิ่งมาส่งยิ้มที่คอนโดอ่ะ เจอพ่อเฟิร์สด้วย ฉันจะทำอะไรล่ะฉันก็พูดว่าพ่อเฟิร์สแก่ไง เกือบโดนพ่อเฟิร์สต่อยเนี่ย อืม ฉันก็หวังว่า ฉันทำขนาดเนี้ย พ่อเฟิร์สจะตาสว่างขึ้นบ้าง ว่ายิ้มเป็นผู้หญิงแบบไหน
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงา ร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว